วันนี้วันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2564 ตรงกับ วันพฤหัสบดี แรม 11 ค่ำเดือน 9 ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือโบสถ์ วัดโพธิ์แก้วนพคุณอำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีจ้ะ วันนี้ที่วัดโพธิ์แก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี ตอนเช้าเช้า วันนี้มีเมฆครึ้ม ทางหน้าโน้นก็เป็นประตูทางออกไปที่ตลาดเมืองสิงห์จ้ะ มองเห็นไกลๆโน้นก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ วัดโพธิ์แก้วนพคุณอำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีจ้ะ ที่เห็นตรงหน้านี้ก็เป็นจุดรับบริจาค โรงพยาบาลสนามวัด โพธิ์แก้วนพคุณอำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีจ้ะที่อยู่ หน้าวิหารหลวงพ่อวรจ้ะ ทางด้านนี้ก็เป็นวิหารหลวงพ่อวรจ้ะ พระครูสุนทรพัฒนารังการเจ้าอาวาสวัดโพธิ์แก้วนพคุณเจ้าคณะตำบลจักรีเขต2ท่านก็ได้จัด โรงพยาบาล สนามขึ้นที่วัดโพธิ์แก้วนพคุณ ตรงนี้ก็เป็นทางตรง ที่เข้าไปโรงพยาบาลสนามวัดโพธิ์แก้วนพคุณจ้ะ ตอนเช้าเช้าพระคุณเจ้าหลังจาก ฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็จะ ออกมากวาดวิหารลานเจดีย์จ้ะ ที่เห็นตรงหน้านี้ก็เป็นรถกู้ชีพกู้ภัยสิงห์บุรี ช่วยเหลือประชาชนสแตนบายอยู่ที่ใต้ศาลาอเนกประสงค์วัดโพธิ์แก้วนพคุณอำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นทาง เลี้ยวไปทางขวามือทางด้านในที่โรงพยาบาล สนามวัดโพธิ์แก้วนพคุณจ้ะ ทางด้านในสุดโน้นก็จะเป็นโรงพยาบาลสนามจ้ะ ในสุดเลย ศาลา พงพาณิชย์ก็จะเป็นศาลาสำหรับหมอ ศาลาธนาคมานุสรณ์ สองชั้นก็จะเป็นศาลา ของผู้ป่วย ที่มาฟักฟื้น หรือที่มากักตัว ตรงหน้านี้ก็เป็นศาลา การประเรียนหลังใหญ่นะ ทั้งหมดก็เป็น ศาลา สามหลังและก็ศาลาอเนกประสงค์หลังหนึ่ง ที่พระครูสุนทรพัฒนาลังการเจ้าวาด วัดโพแก้วนพคุณเจ้าคณะตำบลจักรีเขต2ท่านจัดให้เป็น โรงพยาบาลสนามวัดโพแก้วนพคุณจ้ะ ทางด้านหลังนี้ก็จะเป็น รถไฟฟ้าที่สแตนบายอยู่ นะครับสำหรับ เวลาไฟฟ้าดับ รถไฟฟ้าก็จะทำงาน ส่งไฟไปในสนาม โรงพยาบาลสนามจ้ะ